เพชรน้ำเอกกับรถบัส
เพชรน้ำเอกกับรถบัสก่อน
แล้วก็ค่อยมาที่มวยหญิงนะครับกิฟซ่า
เออถ้าเขาทันแล้วก็มาบอกทั้งสองฝั่ง
กิฟซ่ากับปิ่นเพชรตามที่ทนายตุ๋ยนะครับ
เออ
มาดูคู่นี้ครับแดงนี่ จากฝั่งอำเภอเมืองศรีสะเกษครับนี่ซ้อมอยู่ วิไลพละที่ศรีสะเกษครับวันนี้มี มามาสั่งมวยไทยมีเพชรน้องโฟมเพชรน้องโบครับ
ครับ
มีปิ่นมณี ตามลุ้นตามเชียร์ส่วนน้ำเงินนี่ก็ นี่จาก ทีมงานเกียรติทอฝัน ทีมงานของอบตสมหมายครับทีมงาน ค่ายคุณภาพจากฝั่งอำเภอน้ำยืนนะครับ นี่คือ ว่านไฟพี่ใหญ่เสนาหรือว่าว่านไฟเกียรตินิรันดร์นะครับ คู่นี้นี่ก็เอาห้ายกเต็มๆนะครับ
อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพจ ถามมาอยู่เหมือนกันดีเจจอยอยู่ฝั่งบึงมะลูนะคะ ว่าได้อยู่ฝั่งบันเข่งชนละที่มันถามมาเออ ดูชมไลฟ์สดอยู่ถามถึงคู่มวยฝั่งบันเข่งจอยอยู่บึงมะลูกันทะลักนะครับ เอฟ ซี เรานะครับวันนี้ บนเวที ก็หมดคู่เอกหญิงก็ว่าได้นะคะ เพชรปลายฝนมามัดสั่งมวยไทย
ครับ
นำเงินลูกหลานผู้มาเยือนจากทางฝั่งน้ำยืน
ครับ
วาดไฟพี่ใหญ่เสนาน้ำยืนนี่ก็คุณเยาวดำเปียมวยสามกุมภา
สามกุมภาชกสองนัดนะ
สิบเจ็ดมีนากับยี่สิบมีนา
ครับทีมงาน
ฉลองศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืน
สารวัตรโลเงินนะครับทีมงานเสือทองคำเสือใหญ่ทีมงานเสือใหญ่นะครับ
อ่ะ แล้วก็พรุ่งนี้สวนฝ้ายอำเภอเดชเปรียบมวย แล้วก็บ้านป่ามงก็เปรียบมวยด้วยพรุ่งนี้ สองบ้าน บ้านสวนฝ้ายอำเภอเดชแล้วก็บ้านป่ามงเปรียบมวยหัวหน้าคณะนักมวยไปเลยค่ะสองบ้านนี้เปรียบมวยพรุ่งนี้แต่วันชกนี่ไม่ตรงกันเลยอยู่แล้ว บ้านป่ามงนี่ชกสิบกุมภานะคะ
ครับ
รับทราบ
แม่นี่เจ้าของสีเสื้อมาเองครับ มาม่าสั่ง มวยไทยครับ ส่วนน้ำเงินนี่คุณพ่อครับ นี่เสียเคนหายากมัดผมให้ลูกสาวนะเด้อก็เป็นตะเคียนเนี่ย
เดี๋ยวเราสิจุกกลุ่มนี้หรอ ต่อจากคู่นี้ค่ะเพชรน้ำเอกกับรถบัสนะคะ อ่ามียอดส่งครับโฟก
บ่บ่มัดผมบอกพอเคน บ่มัดบอก เนี่ยเห็นบอก เอา ดูครับแดงนี่ศรีสะเกษน้ำเงินอุบลนะครับ
เออ เอาแจ้งไปยังเพชรน้ำเอกเพชรน้ำเอกค่ะรถบัสมาหนึ่งหมื่นค่ะรถบัสมาหนึ่งหมื่นค่ะอ่าเก็บมาคู่ต่อไป
ตามที่เด็ดสายธนูครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที นี่ซ้อมอยู่ที่มปชศรีสะเกษครับ ยกแรกครับ ที่เด็ดสายธนูนะครับ วันที่ห้าบนเวทีพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับ มวยดีที่อำเภอยางชุมน้อยนะครับเพชรมงคล นี่สิทธิ์มอน้ำนะครับช่างสามสิบห้าเจอ เสือคิมปอสันติ แล้วก็เสือพันธุ์พดังรัตนบุรีจะเจอหยกดำอวัฒนานะครับ มวยดีๆครับโดยการประสานงานของโปรโมเตอร์โอนนะครับ อินซีเหล็กเพชรแสงทองนะครับ
ตอนนี้โปรโอนก็ดูชมไลฟ์สดอยู่นะคะตอนนี้นอนไม่หลับเพราะว่าอยากดูคู่มวยหญิง
เจอกับแป๊บเพชรอู่สอสมบัตินะครับ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดที่อำเภอยางชุมน้อยนะครับค่าชมร้อยสี่สิบ เอางานหอมงานหอม หอมแดงนะที่ยางชุมน้อยนะครับ บนเวทีนี้ยกแรกครับ โอ้โหศรีสะเกษครับแดงครับวางแข้งขวา ครับ วันนี้จากอุบลนะครับทีมงานจากน้ำยืน
น้ำยืนน้ำยืนสิบเจ็ด มีนากับยี่สิบมีนาส่วนน้ำขุ่นนี่สิบห้ากุมภาท่านสจประเสริฐตกสั่งนะครับบอกว่าจัดไปเลยหกคู่ย้อนยุคเออพร้อมด้วยคู่มวยเต็มรายการสิบห้ากุมภาเจอกัน เวทีเครื่องเสียง นี่กรรมการผู้บรรยายแพทย์สนามชุดนี้เจอกันค่ะ
ยกแรกครับ
สองยกผ่านไป คู่ต่อไปเก็บมาครับทีมงานเพชรน้ำเอก วิรยุทธ์ฟาร์มครับ รถบัสมาที่หนึ่งหมื่นแล้วนะคะเออ ต่อจากนั้น ฟ้าสังหารโอเล่เล็กโอเล่เล็กมายังคุณหมอ สองหมื่นห้า บอ ทุนทุนตอนนี้ฟ้าสังหารวางไว้สองหมื่นห้า ท่านสทบอลค่ะ ท่านสทพีรพล ส่งยอดด้วยนะคะ รุ่งตะวันกับเมฆพยัคฆ์ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนศรีสะเกษ โซนอุบล อำนาจเจริญช่วงนี้ก็ขึ้นมาเยอะนะ ยโสธรด้วยที่ไข่ไก่ดีเจจอยคุณเหยาดำก็ได้มีโอกาสโคจรเจอกันมั่งไม่เจอกันมั่งก็แล้วแต่นะคะแต่ละโซนแต่ละพื้นที่ ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันโฆษณาประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เปรียบมวย ยันไปทำหน้าที่นะคะบางศึกบางรายการก็แล้วแต่ค่ะ คิดว่าถ้าไม่ชนกันนี่ไปแน่นอนละทุกๆศึกอยากมีส่วนร่วมด้วยกันในการทำหน้าที่ เอายกสอง
ไปที่ยกที่สองนะครับ
เพชรไฟฝนแดงปั้นไฟน้ำเงิน
มาดูว่าทาง ศรีสะเกษครับนี่ทางด้านของ ทีมงานเพชรปลายฝนครับ รายนี้ไม่ต้องห่วงนะประเภทฝีมือประเภท ไอ คิว ครับ มาวานไฟในประเภทสายโหดสายลุยครับโอ้โหวางแข้งขวาครับ เพชรปลายฝน ค่อยๆขยับ มาดูครับ ประเภทเก๋าครับเพชรปลายฝนลายนี้นะครับ ชื่อมาก่อนครับเพชรปลายฝน นี่ครับทีมเยือนทีมเยือนอ้าว อุบลครับ น้ำเงินวานไฟเอ้าโอ้ดูครับแหมจังหวะพลิกเหลี่ยมครับ แกถนัด ไม่ต้องไม่ต้องใช้ยางเลยครับแก อาศัยสะบัดอาศัยเสยนะครับทรงผมนะครับวานไฟ นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ครับ เอาดูยกที่สองนะครับ เอา ดู หน้าตาดีคมเลยทีเดียวครับทางด้านของเพชรปลายฝนนะครับ ประเภท หน้าคมหน้าคมครับ เพชรปลายฝนครับ อ้าววานไฟค่อยๆขยับวันนี้ทีมงาน พี่ใหญ่เสนาครับนี่รออัดฉีดอยู่แล้วครับ นี่จาก มาเก๊าเมืองจีนนู่นเลยครับเจ้าของสีเสื้อ
อย่าเตะกันค้อนนะ สาวเตะเลย
โอ้โห อ้าวแม่ลูกโดนครับ จังหวะสองนี่รออยู่แล้วครับเพชรปลายฝนครับ มาดูเกมของเพชร ปลายฝนนี่แกประเภทเก็บตกเก็บหล่นนะครับอ้าวหมดยกที่สองครับ นี่คือศึกมวยไทยการกุศลกตตรสพบึงบรู พักยกสองแปดเจ็ดนะครับรายการนี้ก็มี ท่าน ประธานกตตรนะครับ วันนี้ท่านก็ กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับท่าน วิรัต ชูเพชรนะครับ แล้วก็มีสสภูมินทร์ ลีธีระประเสริฐนะครับประธานเปิดแล้วก็ท่านผู้กำกับนี่พันตำรวจเอกสุรุตจันเกต โอ้สุดยอดนะครับท่านนายก สนธยาตาทุวันนะครับโปรโมเตอร์ แล้วก็มีท่านนายกชัยชนะสิงห์ซองนะครับจากโนนสำราญ แล้วก็มีนายกนาราวุฒิ กุณรานะครับนี่จากบึงบลู
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มีท่านกำนันอีกหลายๆตำบลนะครับ ในเขตพื้นที่สภ.บึงบรูวันนี้ก็มาให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นท่าน สุนันท์แก้วสินนะครับนี่กำนันจากภูผาหมอก แล้วก็กำนันเข็มเพชร เพชรจันทร์นะครับจากบึงบรูด้วยแล้วก็มีนิสิตเสมามิ่งนะครับจากมนต์สำราญท่านกำนันวีรยุทธ์ ดวงแก้วนะครับนี่ท่าน กำนันจากเสาธงชัยนะครับ
ครับนะ ขอบคุณท่านผอ.วลันทร ขอบคุณเจ๊ขวัญ เอฟ ซี เราดูชมอยู่อ่าพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเปรียบมวยที่บ้านป่ามง แล้วก็โรงเรียนบ้านสมสะอาดสวนฝ้ายเปรียบพรุ่งนี้ อ่าสองที่สองโซนไปกันกับหัวหน้าคณะนักมวย บ้านป่ามงนั่นชกวันที่สิบส่วนสมสะอาดสวนฝ้ายนี่ชกยี่สิบสามอ่ารับทราบกุมภากุมภา
มาดู ยกสามนะครับเกมนี้น่าจะเข้มข้นเลยครับ โอ้ดูครับวันนี้ว่านไฟครับแม่แก โอ้ตั้งใจเหลือเกินนะครับ แม่พี่ใหญ่เสนานี่รออัดฉีดโอ้ย โอ้ยแข้งแข้งขวาครับเพชรปลายฝนครับเอาว่านไฟชวนทะเลาะ ทะเลาะเอาของของของแล้วก็เสียบผู้ดูครับ โอ้โหแข็งแรงครับอ่านี่ถูกใจนักกล้านะครับแบบนี้ครับ อ้าว ดูครับว่านไฟขยับ โยก จังหวะสองรออยู่แล้วเพชรปลายฝน ดูดิดูดิว่านไฟ
ว่านไฟน้ำเงินเพชรปลายฝนนี่แดง
ทรงผม
อาจารย์บอยนี่คงติดแถวแล้วตอนนี้อาจารย์บอยลุงคุณอ่า
อ่า อ้าว
เตะต่อยล่างบนแค่นั้นพ่อมันก็ชนะแล้ว
ขยับ เพชรปลายฝนแดงน้ำเงินนี่ว่านไฟครับ
เตะขาก่อน เตะขานั่น
ว่านไฟสมัยก่อนนี่เขาไล่ปอบนะ เออว่านไฟ
สมุนไพรสมุนไพร
ไล่ปอบไล่กระสือครับแต่ว่าว่านไฟลายนี้นี่ประเภทจี๊ดจ๊าดนะครับเอามีศอก จังหวะเอาดูครับว่านไฟเหน็บอีกแล้วเหน็บอีกแล้วครับดูครับ โอ้ มาเป็นสเต็ปเลยครับ
แดงแดงเตะขาเตะขาเตะขาต่อยมา
ดูที่เด็ดสายธนูนะครับ ยกสามนะครับทำไม
โอ้
โอ้วันนี้นี่ค่อนข้างอากาศเย็นนะคุณจอยนะ
โอ้ช่วงนี้เย็นเย็นเย็นอยู่ค่ะเพราะว่า
เย็น ต้อนรับต้อนรับเอ่อเทศกาล
งานปาก งานปากแซง
ไหว้พระธาตุไหว้พระธาตุ
อ่างานพระธาตุด้วย งานพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อปากแซงด้วยนะคะ ได้ข่าวว่าประวิตรใบหอมหมอลำทำมวยนี่ก็คิวยาวละงานปากแซงสองวันนี้ เอออยู่ที่นู่นเลยนะคะสำหรับประวิตรใบหอมหมอลำทำมวย
ผมผมว่าถ้า
เวทีเครื่องเสียง
ถ้าจะให้ดีนี่หาเมียลาวด้วยเด้อหมอลำทำมวย
งานสีเขาตอนนี้กำลังทำชุดสองอยู่
อ่ะนี่ต้อนรับ
เวทีเครื่องเสียงชุดสอง
ต้อนรับผู้ใหญ่นัดครับ
ครับ ทางนี้ครับทุนการศึกษาครับทางนี้ทางนี้เอาคู่ต่อไปเพชรน้ำเอกส่งยอดครับมีมากมีน้อยมาส่งยอดค่ะรถบัสวางไว้ที่หนึ่งหมื่นนะคะคู่ต่อไป โอเล่เล็กมาหมื่นสี่ หมื่นสี่ก็สิไปกับสองหมื่นแปดฟ้าสังหารก็โอเล่เล็กอาทีมงานฟ้าสังหารที่ประชาสัมพันธ์ เขามาหมื่นสี่ค่ะ โอเล่เล็กมาหมื่นสี่ ฟ้าสังหารฟางสองหมื่นห้า ผลเวทียกที่สี่นะคะเอกหญิง
ครับ
เพชรปลายฝนกับทางด้านว่านไฟ
มาดูยกสี่ครับ
เสียบูญเพชรเชิงชายค่ะบอกย้ำอย่าลืมอย่าลืมยี่สิบแปดกุมภาคุณเยียวยี่สิบแปดกุมภาวันพิชิตฟ้างามเพชรสมหวังเพชรนรินทร์ เพชรมณีแดงจอนนี่สำคัญสำคัญทั้งนั้น ยี่สิบแปดกุมภาเจอกันห้างหัทวีโลตัสกันทลักษ์
อ่ะมาดู
ยกสี่
ยกสี่ครับคู่นี้นี่ อาจจะไม่ดูเดือดเลือดพล่านนะครับแหมเป็นประเภทศิลปะ อาวุธสวยงามนะครับ แดงเพชรปลายฝน นี่หัวหน้าสั่งมวยไทยครับเสียงเชียร์มาแล้วครับเสียงเชียร์มาแล้วครับโอ้ยศรีสะเกษศรีสะเกษอ้าวนี่โอ้ยวันนี้กองเชียร์สาวๆมาเยอะเลยครับเพชรปลายฝน อ้าววานไฟไม่สนละนี่ประเภท สายแรกสายลุยครับโอ้ยโดนรวบโดนรวบ โดนรวบ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ของมันโดนกันได้ครับนี่ครับขอใช้วลีของมิสเตอร์ป๋องครับ
เอออย่าเผลออย่าพลาดเอกหญิงก็ว่าได้
ประมาทไม่ได้นะประมาทไม่ได้นะว่านไฟครับ
ไม่ได้ เออ
ไรเอา โอ้โหแกเอาคืนมานี่หายครับ หายครับเอา ยกสี่ครับ เดินเพชรปลายฝนมาต้องเดินแล้วนี่ยกสี่ครับ นี่ครับวานไฟแม่ดูเก๋าเก๋าเก๋าครับ เอาขึ้นได้ครับเพชรปลายฝนครับ เริ่มจะ เร่งเครื่องขึ้นมาแล้วครับทางด้านของเพชรปลายฝน ดูครับแต่ว่าวานไฟนี่แก ประเภท รายนี้นี่ ชั้นเชิงไม่ต้องห่วงนะวานไฟ นี่ซ้อมอยู่ อบตสมหมายนะครับที่อำเภอน้ำยืนในบ้านของท่านสสสมศักดิ์บุญประชมเลยครับ โอ้เพชรปลายฝนโอ้ยอย่าหันหลังอย่าหันหลังอย่าหันหลังครับอ้าว
ไม่ชอบเลยค่ะท่านี้ว่ะ
โอ้ยเอาแล้วครับ
เออ
เอาแล้วครับเพชรปลายฝน ได้ใจหรือเปล่าครับ ได้ใจหรือเปล่าครับแต่ว่ายังครับยังล็อกเหนียวครับวานไฟยังล็อกเหนียว
อ่ะ
หมดยกที่สี่ครับ
หาหนึ่งแดงต่อป่ะ หันดาดแล้ว ตายแล้วเจอผม แดงต่อห้าหนึ่ง แต่มันตีมันนอกมันบอก
มาแดงมาแดงมาแดง
เสีย
มามามา
มันนอกมันนอก
อ่ะเพชรน้ำเอก รถบัสนะ เออ เป็นคู่ต่อไปบนเวทีนี้เพชรปลายฝนกับว่านไฟ อ่าทีมงานฟ้าสงานทีมงานฟ้าสงานค่ะ เอ่ออีกพันหนึ่งค่ะทีมงานฟ้าสงานเอามาอีกพันหนึ่งค่ะ จะได้เป็นฝั่งละหมื่นห้าประกาศง่ายๆว่าสามหมื่น้
โอ นี่ครับสท พี่ป้อมพี่ป้อมนี่ทีมงานสทสุวรรณ
โอ้
เออลูกชายนี่ก็โหไปไกลแล้วคมเพชร มาดูยกสี่ครับ
แต่ก่อนเจอกันตลอดนะเนี่ยเออแต่ส่วนน้ำเย็น ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
ดูครับน้องโปน้องโฟม น้องปิ่น
ครบทุกๆน้อง
น้องครบทุกน้องเลยนี่น้องโปราชภัฏ
อ่า
มานี่มาลุ้นมาเชียร์ด้วยครับ มวยไทยเลือดไทยนี่ครับโปราชภัฏ
เอามาดูยกสุดท้ายของเอกหญิงเรา เพชรปลายฝนมาเมื่อสักมวยไทยแดงน้ำเงินก็ว่านไฟผู้ใหญ่เสนา ยกสุดท้าย
โอ้แก แทงเสยโอ้โห
โอ้ ยกสุดท้าย
โอ้ดูครับ อ่าแดงเพชรปลายฝน
เอา
วานไฟ
เอา
ขวาแล้วก็ตามด้วยซ้ายครับ
เอา
คู่นี้มันนะ
เอกหญิงเอกหญิง
ท่าน สจประเสริฐตรงสังทีมงานสารวัตรกิติพงศ์
อ่า มันสุดยอดอยู่แล้ว เออ เพชรปลายฝนว่านไฟ ยกสุดท้าย นี่คือมันกิโลกันนะครับ
อ่าวันนี้ทางเจนิพาพรนะแม่ของลูกชายโอ้อยู่อยู่
โอ้
ทีมงานณเดชน์อ้าว
ลุ้นเชียร์ลุ้นเชียร์
เอกช่องเจ็ดพระเอกช่องเจ็ดครับ
โอ้
โอ้ย
เอาล้มตรงหน้ากล้องนี่แหละให้เห็นชัดๆอ่าเพชรไปฝนว่านไฟ
โอ้โห มาแต่แบบนี้ มา
อ่า สุดท้ายแล้วไม่มียกต่อไปแล้วยกสุดท้ายแล้ว
อ้าวจะ จะจะกลับมาได้ไหมจะกลับมาได้ไหมเพชรปลายฝน
อ่า
โอ้โห
โอ้
เกมมาเดือดในยกสุดท้ายนี่ครับ อ้าว นี่เลยครับเขาบอกว่ามวยไทยไก่เดือยครับ
อะไรก็ไม่แน่อ่า ต้อง
อ่านี่คือเสน่ห์
ต้องรู้ผลต้องชูมือก่อน
นี่คือเสน่ห์ของปลาล่ำทับมวยครับ ยกห้าเขาจะมีเอกลักษณ์แบบนี้แหละครับ
เออเอกลักษณ์ของเขาแล้วค่ะ
เสริงด้วยแขนเสริงด้วยแขน
ตอนนี้กำลังฟอร์มแล้วชุดสองชุดสามกำลังเตรียมและเวทีเครื่องเสียงเทคนิค อ่าสงครามสงบเราผลยังเป็นทางการนะคะ ทีเด็ดสายธนูมาที่วรกิจจันทราพร ไปที่ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสาย ไปที่สุรศักดิ์ศรีคลาม ชูมือ น้ำเงิน บ้านไฟพี่ใหญ่เสนายินดีด้วยค่ะ ให้กำลังใจเพชรไฟเมืองนะจ๊ะ